สวัสดีทุกคนวันนี้น้องแบมมรดกไทยพาเพื่อนๆมาชมร้านพระที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของชมรมมรดกไทยร้านอ้นพญาตานีไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณอ้นนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
คุณอ้นช่วยเล่าความเป็นมาของร้านอ้นพญาตานีให้เพื่อนๆได้ฟังหน่อยนะคะ แล้วเปิดมาประมาณกี่ปีแล้วคะ
อ่าตอนนี้ผมเปิดมาอยู่ที่นี่มาประมาณสิบปีแล้วครับอ่าความเป็นไปเป็นมาก็เกิดจากความชอบตั้งแต่สมัยเด็กๆเข้ามา อ่าเห็นคุณพ่ออะไรไปซื้อขายพระเครื่องกันก็เกิดความชอบแต่ก็ยังไม่มีโอกาส ที่ ได้ซื้อขายจริงพอมาวันหนึ่งได้มาอยู่กรุงเทพมาเปิดร้านเกมที่ห้วยขวางมีคนนำพระเครื่องมาให้เช่า อ่าแล้วเราก็เลยเช่าเอาไว้เราก็ดูว่าเฮ้ยน่ามันน่าจะแท้นะในความรู้สึกของเราเพราะเรายังไม่มีความรู้ตอนนั้นนะฮะ อ่าก็เลยเช่าเอาไว้แล้วก็นำพระเครื่องเนี่ยขึ้นมาบนห้างพันทิพย์ อ่านำมาให้ ผู้มีความรู้เนี่ยได้ เช่าต่อไปเพื่อไปทำกำไรอะไรแบบนี้ครับก็เลยเกิดมันเป็นแรงบันดาลใจที่เราได้ ให้คนอื่นได้เช่าพระเครื่องให้เรามีกำไร ก็เลยลองมาเปิดร้านพระเครื่องอยู่ที่พันทิพย์งามวงวานนี้ดูครับผม
คุณอ้นเล่นพระสายไหนเป็นหลักคะ
อ่าผมก็เล่นพระยอดนิยมที่วงการยอมรับให้การยอมรับนะฮะก็จะมีอย่างเช่นหนึ่งอ่าหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจอันดับแรกสำหรับผมในการเข้ามาอยู่ในวงการพระเครื่องอันดับที่สองก็หลวงพ่อโสธรเป็น พวกประมาณแปดสิบปีกรมตำรวจแล้วก็อันดับที่สามก็คือเหรียญองค์พ่อจตุคาม วัดพุทธไทยสวรรค์ที่ผมนับถืออยู่ในขณะนี้ครับผม
ใช้ชื่อร้านว่าอ้นพญาตานีคะ
อ่าจากที่ผมเป็นคนจังหวัดปัตตานีแต่ว่าทีเนี้ย บนห้างพันทิพย์งามวงวานเนี่ยมีคนใช้ชื่อปัตตานีเนี่ยหลายคนส่วนตัวผมเองเนี่ยมาเป็นเด็กใหม่ในการเล่นพระผมก็ไม่อยากจะไปแอบอ้างชื่อเสียงใครผมก็อยากจะเดินด้วยตัวของผมเองด้วยลำแข้งของผมเองถ้าดีผมรับไว้คนเดียวไม่ดีผมรับไว้คนเดียวเช่นกันคำว่าพญาตานีเนี่ยมันเป็นปืนใหญ่ประจำจังหวัดของจังหวัดปัตตานีเลยเป็นที่มาที่ไปของผมในการจัดตั้งชื่อว่าอ้นพญาตานี
คุณอ้นช่วยแนะนำพระที่น่าสนใจให้เพื่อนๆได้ชมหน่อยนะคะ
ยินดีครับผม ทางร้านของเราเน้นพระที่มีคุณภาพและ ที่วงการยอมรับเป็นสากลถ้าท่านใดที่สนใจนะครับผมเชื่อว่าถ้าเดินมาทางสายผมไม่ผิดพลาดครับเก็บไว้ไม่ไม่มีคำว่าอ่าผิดหวังในอนาคตข้างหน้าสามารถที่จะตอบแทนท่านได้เนี่ยในมูลค่าของพระเครื่องหรือว่าในองค์ความรู้เนี่ยมันยืนอยู่ในความถูกต้องและความจริงที่สังคมไปตรงไหนก็สามารถที่จะเปลี่ยนเป็นเงินสดได้ทำให้คุณเนี่ยมีผลกำไรในการที่จะเช่าเข้ามาเช่าซื้อเพราะผมเนี่ยเน้นที่ว่าเฮ้ยพระเนี่ยต้องสวยและเดิม เป็นสากลที่นิยมไม่ใช่ว่าแท้ของผมคนเดียวผมไม่เล่นอย่างนั้น
เหรียญพุทไธศวรรย์เนื้อทองคำ เหรียญแปดเหลี่ยมเนื้อทองคำหลวงพ่อโสธร แปดสิบปีกรมตำรวจ รูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตง เลขใต้ฐาน เหรียญเหนือดวงเนื้อนวะวัดพุทไธศวรรย์ เต่าสามรวยเนื้อทองคำหลวงปู่หลิว หลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปี กรมตำรวจเนื้อทองคำ พ่นทรายพิมพ์เล็ก เจ้าสัวสองเนื้อเงินวัดกลางบางแก้ว เหรียญแปดเหลี่ยมหลวงพ่อโสธร แปดสิบ ปี กรมตำรวจเนื้อเงิน เหรียญแจกแม่ครัวหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ เหรียญห่วงเชื่อมหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ ร้านอ้นพญาตานีตั้งอยู่บริเวณโซนจีชั้นสองพันทิพย์งามวงศ์วาน เปิดทุกวันตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็น หากเพื่อนๆสนใจแวะมาชมที่ร้านได้เลย หรือโทรมาสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกห้า หนึ่งห้าเก้า หกสี่ห้าหก คุณอ้น วันนี้น้องแบมลาไปก่อน บ๊ายบาย